ค่ะขออนุญาตอย่างนี้นะคะ ในส่วนของการฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างที่เราทราบนะคะจะมีการฉีดวัคซีนเนี่ยที่กรุงเทพมหานครดำเนินการเนี่ยสิบสี่จุดในเริ่มแรกนะคะแล้วก็จะเพิ่มอีกสิบเอ็ดจุดเนี่ยซึ่งสิบทั้งหมดยี่สิบห้าจุดเนี่ยจะอยู่นอกโรงพยาบาลนะคะทีนี้ในส่วนของคนที่ลงทะเบียนเนี่ยที่ที่เราทราบกันนะคะลงทะเบียนของหมอพร้อมเนี่ยจะเป็นการลงทะเบียนในส่วนของโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นเรียนอย่างนี้นะคะว่าคนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการรับการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลนะคะ ทีนี้อย่างที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนไปแล้วก็คือว่าที่เราจะเริ่มดำเนินการไม่ว่าจะเป็นวันที่สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยนะคะเป็นการเอ่อหมายถึงว่าทดสอบระบบในส่วนของกรุงเทพมหานครที่เราจะดำเนินการในยี่สิบห้าจุด ซึ่งในยี่สิบห้าจุดเนี่ยค่ะซึ่งเราก็มาดูแล้วนะคะว่าเป็นการทดสอบระบบเนี่ยเราจะดำเนินการในส่วนของคนที่เป็นอาชีพเสี่ยงก่อนนะคะ ในส่วนของอนอาชีพเสี่ยงเนี่ยเรียนว่าในขณะนี้เนี่ยทางสำนักอนามัยของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมรายชื่อนะคะไม่ว่าจะจากที่ไหนก็ตามที่เราว่าคิดว่าเป็นอาชีพเสี่ยงนะคะเราก็จะเอารายชื่อเหล่านี้ค่ะเข้ามาสู่ระบบไว้นะคะและทีนี้ในส่วนของคนที่อาชีพเสี่ยงอย่างที่ยกตัวอย่างนะคะอย่างคนขับแท็กซี่นะคะแล้วก็คนขับรถเมล์ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้สัมผัสกับผู้คนเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ในในส่วนของรายชื่อเนี่ยทางสำนักอนามัยก็จะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเอารายชื่อเข้าระบบเพื่อเป็น whitelist ซึ่งอันนี้ต้องเรียนก่อนนะคะว่าอันนี้ยังไม่เข้าไปในระบบของหมอพร้อม นะคะอันนี้เป็นคนละระบบกันนะคะแล้วก็ในส่วนของของกรุงเทพมหานครในขณะนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะเซตระบบเพื่อที่จะให้ดำเนินการควบคู่ไปกับหมอพร้อมในกรณีที่เราต้องดำเนินการหลังจากวันที่เจ็ดมิถุนายนนะคะซึ่งซึ่งของของของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะได้รับวัคซีนเนี่ยฉีดของคนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมรวมถึงยี่สิบห้าจุดที่เรากำหนดนะคะจะเริ่มในวันที่เจ็ดมิถุนายนนะคะอันนี้อันนี้ก็เรียนว่าในช่วงที่ยังไม่ได้เอ่อเข้าทะเบียนของหมอพร้อมเนี่ยเราจะกำหนดอาชีพเสี่ยงก่อนอย่างที่เรียนนะคะก็จะเอารายชื่ออย่างเงี้ยค่ะเข้ามาสู่ระบบของกรุงเทพมหานครเหมือนเป็นไวลิสนะคะของของกรุงเทพมหานครนะคะก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราเจตนานะคะในส่วนนี้ท่านผู้ว่าเองเนี่ยก็มีความห่วงใยนะคะประชาชนที่ไปสัมผัสกับผู้ที่มี บริการเรานะคะแล้วก็จะสัมผัสโดยตรงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่ท่านเห็นนะคะวินมอเตอร์ไซค์อันนี้ค่ะเราจะสัมผัสกันโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดำเนินการในกลุ่มนี้ก่อนส่วนวันที่เจ็ดมิถุนาเราก็จะใช้ในส่วนของคนที่ลงทะเบียนในของหมอพร้อมควบคู่ไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยี่สิบห้าจุดหรือในโรงพยาบาลทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบหกแห่งค่ะค่ะ